เราได้เห็นภาพการล่มสลายของบาบิโลนอย่างน่าตื่นตะลึงเหตุการณ์เริ่มต้นเมื่อทูตสวรรค์องค์หนึ่งลงมาจากสวรรค์มีสิทธิอำนาจยิ่งใหญ่โลกก็สว่างโสด้วยสงาราศีของทูตสวรรค์นั้นทูตสวรรค์ประกาศว่าบาบิโลนใหญ่ล่มสลายแล้วเมืองน,นี้กลายเป็นที่อยู่ของปีศาจและวิญญาณโอสโครกทั้งปวงเหตุผลที่บาบิโลนถูกพิพากษา เพราะเธอทําให้ประชาชนาท,ทั้งหลายเมามมยด้วยลาองุนแห่งราคีของเธอกษัตริย์ของโลกได้ลวงประเวณีกับเธอและพ่อค้าทั้งหลายก็ร่ารวยจากความฟุ่มเฟือยของเธอจากนั้นมีเสียงจากสวรรองวา่าประชาการของเราจงออกมาจากเมืองนั้นเพื่อจะไม่ได้มีส่วนในบาปของเธอและจะไม่รับภัยพิบัติที่กำลังจะเกิดขึ้น พราะบาปของบาบิโลนได้กองทัพถึงฟ้าและพระเจ้าทรงระลึกถึงความชั่วร้ายของเธอบาบิโลนได้รับการพิพากษาให้รับโทษสองเท่าตามการกระทําของเธอเธอเคยโอ้อวดและใช้ชีวิตอย่างรูราจึงจะได้รับความทุกข์และความสร่าโศกอย่างมากในชั่วขณะเดียวความวิบัติก็จะมาถึงโรคระบาดความสราโศกความอดอยากและไฟจะเผาผลาญเธอจนสิ้นเอยอ เกษตรีรทั้งหลายที่เคยร่วมประเวณีกับบาบิโลนจะยืนห่างไกลด้วยความกลัวต่อความทุกข์ของเธอพวกเขาจะคำครวญและพูดว่าวิบัติแล้วบาบิโลนเมืองใหญ่เมืองที่ยิ่งใหญ่และทงอํานาจในชั่วขณะเดียวความพิพากษาก็มาถึงเจ้าพ่อค้าทั้งหลายของโลกก็ร้องไห้และโศกเศร้าเพราะไม่มีใครซื้อสินค้าของพวกเขาอีกต่อไปรายการสินค้าที่บาบิโลนเคยค้าขายมีมากมายทั้งทองคํา เงินอันมณีเผาปานเ้าสีม่วงเผาใหม่ไหม้เครือนง,งาช่างเครื่องเทศน้ำมันหอมหววยน้ำมันมะกอกข้าวสาลีวกแกะมารถมาทาสและแม้แต่ชีวิตมนุษย์พอข้าทั้งหลายจะยืนห่างไกลร้องไห้และโศกสราเพราะความทุกข์ของบาบิโลนพวกเขาจะพูดว่าวิบัติแล้วเมืองใหญ่ที่เคยมั่งคั่งด้วยสินค้ารูราในเช่าคณะเดียวก็ถูกทำลาย กาลาสีเรือและผู้เดินเรือที่ค้าขายกับบาบิโลนก็ร้องไห้และคร่ำครวญเมื่อเห็นควันไฟที่เผาไหม้เมืองพวกเขาร้องว่ามีเมืองใดเหมือนบาบิโลนอีกหรือพวกเขาปลยฝุ่นบนศีรษะร้องไห้และโศกสศรา้ขาขณะเดียวกันสวุวรรณและประชาการของพระเจ้าถูกเรียกให้ชื่นชมยินดีเพราะพระเจ้าได้พิพากษาบาบิโลนเพื่อความชั่วร้ายที่เธอได้ทำต่อพวกเขา